ใครรู้สึกบ้างนะครับท่านผู้ชมครับว่าซีเกมครั้งนี้เนี่ยครับวอลเลย์บอลสาวไทยของเราเนี่ยถูกต้มให้มาวอลเลย์บอลซีเกมครั้งนี้โดยแท้จริงนะครับเพราะว่าแข่งขันในเมืองไทย เราต้องเล่นอย่างเต็มที่เมืองไทยต้องประทับใจต้องยิ่งใหญ่แน่ หนึ่งไลค์กับคลิปนี้ก่อนนะครับนี่คือ feeling ที่นักกีฬาสาวทีมชาติไทยนะครับถูกบิวอัพให้รู้สึกตรงกันนะครับว่า วอลเลย์บอลซีเกมในกีฬาซีเกมที่กรุงเทพครั้งนี้เนี่ยครับมันจะยิ่งใหญ่แบบสุดๆแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนครับเพราะเราเนี่ยสัมผัสการแข่งขันซีเกมที่กัมพูชานะครับว่าซีเกมที่กัมพูชาเนี่ยคนดูเยอะมากดราม่าเยอะมากกระแสดีมากเพราะฉะนั้นถ้ามาเมืองไทยเนี่ย กระแสมันต้องดีอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นนักวอลเลย์บอลสาวไทยเตรียมตัวเลยสปอนเซอร์นี่เห็นหรือเปล่าผลงานครั้งที่แล้วคนดูกระหน่ำเลยที่กัมพูชาเนี่ยแล้วมาที่เมืองไทยเนี่ยมันต้องกระหน่ำแน่เพราะฉะนั้นนั้นเนี่ย นักวอลเลย์บอลสาวไทยเนี่ยมาเลยเดี๋ยวเนี่ยพอมาใช่ไหมคุณเซ็นสัญญาเป็นสปอนเซอร์เราเนี่ยเราโชว์ป้ายหราเลยนี่ครับ แหม โดยเฉพาะเนี่ยครับสปอนเซอร์หลักสองเจ้าของวอลเลย์บอลสาวไทยของเราเนี่ยอย่าง พี อี เอ นะครับแล้วก็กระทรวงกลาโหมคือ เมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันพ่อแห่งชาติใช่ไหมครับทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีการเดินทางไปจัดกิจกรรมซึ่งอ้างอิงกับวันพ่อแบบงงๆนะครับท่านผู้ชมครับ ก็คือนี่ครับ คือเนี่ยไปในคอนเซปต์วันพ่อแต่ที่จริงเนี่ยมันคืองานของ พี อี เอ นะครับสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยผนึกกำลังเครือข่ายปลูกป่าวันพ่อโอ้โห อันที่จริงเนี่ยวันพ่อหรือ รอเก้าของเราเนี่ย คือมันมันผมว่าบางอย่างเนี่ยมันมันแอบจะแบบมันตังหงิดตังหงิดใจนิดนึงนะครับ นี่ครับเพราะสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยร่วมกับมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติบริษัทอาสาชาวนามหานครรัฐวิสาวิสาหกิจเพื่อชุมชน บึงน้ำรักการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย การเอามูลนิธิสนามเด็กเล่นโรงเรียนบ้าน ร่วมจัดกิจกรรมปุ๊บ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 นี่ครับ ไม่ใช่ พี เอ ครับเป็นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับกฟผ.งานนี้เนี่ยทางฝั่งของ นักกีฬาสาวไทยแล้วนี่ครับไปร่วมงานกันแบบงงๆนะครับตัววอลเลย์บอลนี่ครับน้องโบไปนะครับที่มีชื่อติดนะครับ น้องเนยเนี่ยไม่ติดแต่ก็ไปยิ้มอยู่ด้วยนะครับแล้วนี่ครับเอาน้องบีมไปด้วยบีมกัญจนานะครับแล้วน้องไอซ์ที่เล่นชุดยูไปหน้าเบื่อๆนะครับ ทีมชายชุดใหญ่เต็ม คือเราบางทีเนี่ยการมาซีเกมเนี่ยมันเหมือนกับการ ฉวยโอกาสเอานักกีฬา หลายคนเลยครับไปทำงานพรีเซนเตอร์ให้กับทางฝั่งของสมาคมเนี่ยเยอะมากครับ ยังไม่รวมเมื่อวานซืนที่ผ่านมานะครับที่ขนตัวนักกีฬาเนี่ยครับ ไปทางฝั่งของเอ่อกรมเอ่อกระทรวงมหาดไทยนะครับ แล้วขนชุดใหญ่ไปด้วยเลยนะครับชุดใหญ่ทุกคนนะครับไปงานนี้นะครับซึ่งไม่เกี่ยวเลยครับเพราะนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยไม่มีใครเป็นทหารหรือ ไม่มีใคร ไม่มีใครอยู่กับทำงานอยู่กระทรวงนี้ครับมีแต่อยู่ พี เอ นะครับแหม คือถ้าพูดถึงการเสียโอกาสทางฝั่งของวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยต้องพูดถึงน้องบีมก่อนนะครับ บีมพิมพิชยาของเราเนี่ยครับเกือบจะทำให้ทีมตกรอบวอลเลย์บอล ซี อี วี ครับนะครับใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรครับ คือน้องบีมเนี่ยเล่น ซี อี วี ครับในแมตช์แรกที่เจอกับสปอร์ติ้งทีมจากฝั่งของโปรตุเกสนะครับทีมเอาชนะไปได้สามต่อหนึ่งเซตครับตอนนั้นเนี่ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยน้องบีมก็บินมาที่เมืองไทยทันทีนะครับในวันที่ยี่สิบแปดนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยทางฝั่งของ ซี อี วี ครับแมตช์สองเนี่ยที่เจอกับสปอร์ติ้งที่โปรตุเกสนะครับทีมของน้องบีมเนี่ยเกือบแพ้ตกรอบไปครับท่านผู้ชมครับต้องดูข้อมูลตรงนี้นะครับบีมเนี่ยหนีหนีทีมมาก่อนนะครับแล้วเล่นเนี่ยสองชั่วโมงกว่านะครับสามเล่นกันห้าเซตนี่ครับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ เจอกับทางฝั่งของนองซี่ฝรั่งเศสนะครับ เนี่ยดูครับคือทีมของน้องบีมเนี่ยตกอยู่ที่ที่นั่งลำบากเกือบจะ แพ้ไปแล้วนะครับ เซตแรกเนี่ยสปอร์ติ้งชนะยี่สิบแปดต่อยี่สิบหกเซตที่สองสปอร์ติ้งชนะยี่สิบห้าต่อสิบเก้าซึ่งแมตช์แรกเนี่ยทีมนองซี่ของน้องบีมเนี่ยชนะมา สามหนึ่ง แสดงว่าถ้าอีกเซตหนึ่งเนี่ยครับทีมของน้องบีมเอาชนะไม่ได้เนี่ย จะทำให้สปอร์ติ้งเนี่ยเอาชนะ สามศูนย์ แล้วเข้ารอบไป โดยที่จำนวนเซตเนี่ยชนะนะครับแต่สุดท้ายเนี่ย ทีมของน้องบีมเนี่ยกลับเอาชนะในเซตที่สามได้ครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ดนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยครับ ทีมของน้องบีมเนี่ยต้องเล่นเซตที่ สี่นะครับเพื่อที่จะได้เสมอกันนะครับนี่ครับ หลังจากนั้นเนี่ยคือถ้าน้องบีมถ้าทีมของบีมเนี่ย เอาเซตนี้ได้นะครับคือตอนนี้เนี่ย สองหนึ่ง ใช่ไหมครับ สองต่อหนึ่งเซตถ้าสปอร์ติ้งเนี่ยทำให้เป็น สามหนึ่ง ได้เนี่ยแต้มเนี่ยจะเสมอกันแต้มของจำนวนเซตเนี่ยจะเสมอกันต้องทำให้เล่นเพลย์ออฟด้วยการเปิดเซตใหม่หนึ่งเซตนะครับทางฝั่งของอ่าวอลเลย์บอล ซี อี วี ครับนะครับแต่สุดท้ายเนี่ย เซตที่สี่เนี่ยทีมของน้องบีมเนี่ยเอาชนะไปได้ทำให้เสมอกัน สองสอง ทีมของน้องบีมเนี่ยเข้ารอบทันทีนะครับ แล้วแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเซตที่ห้านะครับทีมของน้องบีมก็ปล่อยผีนะครับ ทำให้สปอร์ติ้งเนี่ยชนะไปสามต่อสองเซตยังไงก็ตกรอบอยู่ดีแหละครับ นี่ครับโอ้โห เกือบทำให้ทีมของบีมเนี่ยตกรอบครับ เพราะว่าทางฝั่งของ นักกีฬาของน้องบีมเนี่ยขาดน้องบีมไปคนเดียวเนี่ยมันก็สั่นสะเทือนแหละครับในตอนนี้นะครับ และนี่ครับ top score นะครับเป็นตัวแอลจีเรียนะครับ รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวดาวรุ่งที่มาชุด ยู สิบเก้า ชิงแชมป์โลกด้วยมั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ครับแล้วตัวอเมริกาเนี่ยก็เหมือนเดิมไอ้ตัวนี้เนี่ยเน้นความคล่องตัวนะครับ โห เกือบไปครับท่านผู้ชมครับโอ้โห ทีมของน้องบีมนะครับ ซี วี ครับเนี่ยถือว่าเป็นเป้าหมายหลักของการแข่งขันวอลเลย์บอลของทีมน้องซี่ที่น้องบีมอยู่นะครับซึ่งอ่า ซี วี ครับรอบแปดทีมสุดท้ายเนี่ยจะเจอกับทีมจากอิตาลีนะครับอ่าเดี๋ยวขอดูก่อนทีมอ่าน้องซี่จะเจอกันในเดือนมกราคมนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวขอดูโปรแกรมแป๊บหนึ่ง นี่ครับทีมของน้องบีมเนี่ย ซี วี ครับแมตช์ที่สองแมตช์แรกรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับจะเจอกับทีมมูตูโฟเนโรเชอรี่เจ็ดสิบหก ทีมจากอิตาลีครับไม่รู้ทีมอันดับที่ห้าที่หก ของอิตาลีนะครับที่มาเล่นถ้วยนี้นะครับ โอ้โห แต่โชคดีครับที่ปีนี้เนี่ยเขาไม่จัดเหมือนปีที่แล้วนะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยรอบแปดทีมสุดท้ายเนี่ยจะแข่งขันกันเนี่ยครับ ในปลายเดือนธันวาคมนะครับช่วงเดียวกับที่แข่งขันซีเกมพูดง่ายๆว่า รอบรอบสิบหกทีมกับรอบแปดทีมเนี่ยแข่งขันกันต่อเนื่องนะครับแต่ปีนี้เนี่ยโชคดีมากแข่งมกรา บีมเนี่ยเกือบไปครับโอ้โห ที่ทีมเนี่ยครับเกือบจะไม่รอด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทีมตกรอบเนี่ยจะเป็นดราม่าเกี่ยวกับบีมที่ทำให้ทีมเนี่ยตกรอบเพราะได้ไม่ได้มาเล่น ในวอลเลย์บอลรายการนี้นะครับท่านผู้ชมครับโอ้ยเกือบไปแล้วครับ แต่สิ่งที่มันทำให้รู้สึกว่าเนี่ยทางฝั่งของซีเกมเนี่ยเอาเปรียบนักกีฬาเรามากแล้วก็ทำให้โปรโมท ได้ไม่เต็มที่เนี่ยอันที่จริงทางฝั่งของสมาคมวอลเลย์บอลเนี่ยครับก็หงุดหงิดมาตั้งแต่ช่วงแรกแล้วแหละครับ งานใหญ่ของสมาคมที่ต้องวิ่งวุ่นหาสปอนเซอร์เองแล้วขอรัฐว่าขอเงินในการจัดการแข่งขันหน่อยนะครับเหมือนกับเป็นขอทานเนี่ยก็คือวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกครับสปอนเซอร์เนี่ยหายากมากเพราะว่าอะไรครับสปอนเซอร์หายากมากเพราะว่ากีฬาซีเกมเนี่ยครับมันดูดสปอนเซอร์จากทางฝั่งของวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกไปเยอะมากครับทำให้น้าสมพรเนี่ยตอนนั้น เรียกได้ง่ายๆว่าพาโค้ชออสเนี่ยจูงมือกันไปเนี่ยครับ หาสปอนเซอร์อันน้อยนิดนะครับขอจากกระทรวงเนี่ยก็แล้วนะครับอย่างเช่นขอจากกระทรวงเอ่อ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาอ่ะกระทรวง แล้วก็พัฒนากีฬาชาติกองทุนกีฬา แล้วก็รู้สึกจะมีกระทรวงท่องเที่ยวแล้วก็กระทรวงอะไรสักอย่างนึงนี่ครับงานกระทรวงเนี่ยนี่คือกระทรวงที่ support นะครับ แล้วก็นี่ครับ Volleyball World Partner ก็มีสปอนเซอร์ครับกับฮาตาริซึ่ง ทางฝั่งของ Volleyball World เนี่ยเขาพาไม้ support อยู่แล้วครับก็คือสองแบรนด์นี้เนี่ยไป support ในระดับโลกอยู่แล้วนะครับสปอนเซอร์กับฮาตาริ ส่วนแบรนด์ local partner ครับที่ทางฝั่งของ อ่า น้าสมพรกับสมาคมเนี่ยวิ่งหาไปมาจนได้ครับก็คือปิยเวช แอร์เอเชีย เอ เอ ส Play นะครับแล้วก็ พี พี ที วี Euro Cake S นะครับซึ่ง เกือบจะไม่รอดนะครับเพราะว่าเงินในการจัดการแข่งขันเนี่ยมันน้อยนะครับแล้วค่าบำรุงสถานที่ต่างๆเนี่ยรวมถึงค่า support ทีมกีฬาต่างๆการ management ต่างๆเนี่ยมันแทบจะไม่พอครับเรียกว่ายังโชคดีที่กระแสเนี่ยมันมาแรงมากครับในวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับมาแรงมากกว่าซีเกมแบบโคตรๆตอนแรกนึกว่าการโปรโมทของวอลเลย์บอลซีเกมเนี่ยมันให้วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเนี่ยมันไม่แรงครับกระแสมันไม่แรงเท่าไหร่แต่พอดูเนี่ยเอ้ย เทียบกับซีเกมเนี่ยซีเกมนี่แทบไม่มีเลยเลยครับแถมยังดูดสปอนเซอร์ของวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกไปอีกนะครับอ่ะมาดูนี่ดีกว่า ดูสปอนเซอร์ของซีเกม แบรนด์เล็กๆเนี่ยมากันเพียบนะครับแล้วก็ไอ้นี่คือภาพปกของ อ่าซีเกมไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า ครับซึ่งโดนด่านะครับ artwork กากมากเขาบอกนี้ครับเพราะว่า site ปกของ Facebook เนี่ย site cover Facebook เนี่ยครับยังทำผิดนะครับเพราะว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวค่อย ดูเรื่องสปอนเซอร์นี่ครับออกมาเนี่ยมีสปอนเซอร์หราแล้วก็เขียนว่าสามสิบสามซีเกมแล้วไอ้สองพันยี่สิบห้าก็ตกไอ้ฟอนต์โลโก้คำว่าไทยแลนด์เนี่ย ฟอนต์สวยๆที่เป็นฟอนต์ที่เป็นโลโก้ด้วยนะครับ ก็ไม่ได้อยู่ในหน้าแรกนะครับมันหลุดครับมัน เต็มหน้าจอเฉพาะในมือถือครับโอ้โหคนทำ artwork เรียกว่า มันมันก็ดูออกครับว่าใช้เอ่ออาจจะเป็น เอ ไอ อีกทีนึงก็ได้ครับไม่รู้เหมือนกันอาจจะใช้คนทำแต่คนเนี่ยก็ไม่มีฝีมือเท่าไหร่หรอกครับ คืองานกราฟิกแบบนี้เนี่ยงานความสวยงามแบบนี้เนี่ยเราไม่สามารถตีราคาได้เลยครับราชการเนี่ยก็อาจจะตีว่าเนี่ย artwork แผ่นหนึ่งขนาดเนี่ยครับอ่าสามแสน ราคาแค่เนี้ยสามแสนบาทครับมันก็สามารถ มันก็สามารถพูดได้เออเนี่ยสามแสนบาทเนี่ยเนี่ยได้เท่านี้คือเรา เราไม่รู้เลยตอนเขาผมเคย ผมเคยรู้จักการตีงานศิลปะผ่านทางของพวกราชการเนี่ยครับมันตีงานเนี่ยมันให้ราคาแพงมากไม่รู้แพงเพราะว่าอะไรเหมือนกันนะครับงานเนี่ยอ่ะหน้าปกแค่นี้เอาไว้ล้านหนึ่ง เออทำได้ไม่ผิดกฎหมายนะครับเพราะว่ามันสวยอ่ะ มันสวยแล้วมันแล้วมันผิดตรงไหนอ่ะจริงป่ะครับถ้าอย่างนี้เนี่ยถ้าเราไปหือหามากไปพูดมากเนี่ยเราโดนฟ้องได้นะครับแต่ผมว่าเนี่ยงานอย่างเงี้ยครับมันงานคุณภาพอยู่แล้ว สามสิบล้านครับภาพปกเนี่ย งานดีครับ เนี่ยผมไม่ได้ว่าครับผมชมว่าสวยนะครับ เนี่ยครับผมชมนะครับคนอื่นเนี่ยเขาเขา เขาดุนะครับเขาว่า artwork มันไม่ลงล็อกนะครับแต่มาดูสปอนเซอร์ก่อนดีกว่านี่ครับที่สปอนเซอร์ทางฝั่งฝั่งของ วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกโดนดูดไปเนี่ยเพราะดูเลยครับแบรนด์ใหญ่ๆนะครับ ซี พี ก็มาลงที่นี่ครับ ซี พี เนี่ยเครือข่ายย่อยต่างๆเขาเนี่ยมาลงที่นี่หมดเลยนะครับทั้ง True ทั้ง เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับโอ้โห โลตัสแมคโครอะไรที่ ซี พี ถือหุ้นอยู่เนี่ย มาลงในซีเกมหมดนะครับแล้วก็คงน่าจะเซ็งน่าดูแหละครับสำหรับแบรนด์ใหญ่ๆอย่าง ซี พี นะครับคงอยากจะ สักทีเถอะ สำหรับคนจัดซีเกมนะครับเพราะเพราะดูเหมือนกับว่ามันทำให้แบรนด์ใหญ่ๆอย่าง ซี พี เนี่ยครับ มันแบรนด์ของเขาเนี่ยน่าจะเสียกับซีเกมมากกว่าที่จะได้ครับเขาเนี่ยคาดหวังว่าคนจะมีกระแสที่ดี คือคนสนใจเนี่ยมันมีสองกระแสกระแสเลวกับกระแสดีนะครับแต่ งานนี้เนี่ยกระแสมันไปทางฝั่งเลวมากกว่านะครับ เพราะว่าคนจัดเนี่ยมันไม่ตั้งใจจัดครับนักกีฬาเนี่ยมันตั้งใจซ้อมครับแต่ผู้จัดเนี่ยมันไม่ใช่มืออาชีพนักกีฬานะครับที่มันจัดงานกันทุกปีมัน มันจัดงานไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้แน่นอนนะครับเอาง่ายๆไออีเวนต์ไออีเวนต์คอนส่งคอนเสิร์ตอะไรเนี่ยที่เราจะจัดกันเนี่ยเล็กครับแค่ไม่กี่วัน แล้วก็ปริมาณคนเข้าร่วมมันน้อยครับอีเวนต์แบบนี้เนี่ยเราแทบไม่มีประสบการณ์อะไรเลยครับถึงแม้ว่าเราเคยโม้ว่าเราเนี่ย ถ้าใครดูการถ่ายทอดสดสมัยก่อนเนี่ยจะมีการอวยว่าโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยค่ะเราจัดซีเกมได้ดีมากน่าประทับใจมากสมชื่อสมเกียรติมากเลยค่ะอวยกันเองสุดๆคือ การถ่ายทอดสดกีฬาเนี่ยมัน มันชมมันอวยกันแบบเหมือนกับเอ่อเหมือนกับไปงานแต่งงานนะครับเอาง่ายๆที่มันชมผ่านทางทีวีว่าจัดเก่ง งานแต่งงานเนี่ยไอ้พิธีกรก็โหคู่บ่าวสาวหล่อเหลาเหมาะกันดีจังเล ยเป็นคู่ที่หมอรักกันมากสวีทมากเลยนะนานาพี่เวอะไรแบบนี้คล้ายๆกัน โอ้โหอีกคนนึงก็ เบเบแรปโย อีกคนนึงก็นักซิ่ง มี passion สูงทั้งคู่เลย เขาเล่นกีฬามาเยอะเขาไม่โกงหรอกเขาใช้กีฬาเป็นพื้นฐานของชีวิตอยู่แล้ว คุณอย่าว่าโยอะไรแบบเนี้ยมันทำให้เสียแบรนด์กีฬาไปเยอะมากครับดูมันทำให้เสียสปอนเซอร์ทางฝั่งของวอลเลย์บอลหญิงไปเยอะนะครับ ที่เราจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกได้ยากเนี่ยเพราะว่าดูครับอานิโยโมโตะก็มาที่นี่เซ็นทรัลก็มาที่นี่ไดกินที่พนักงานตอนนี้มีเรื่องอยู่ก็มาที่นี่ ไดกินบอกเอ้ยโดนพนักงานเอาเรื่องของการ support ซีเกมมาพูดที่องค์ประชุมเลยอะ <laughs> หนักเลยครับ ไดกินนะครับมีการเอาเรื่องซีเกมมาเกี่ยวด้วยนะครับ ไดกินบอกสรุป สนับสนุนซีเกมมันเป็นเรื่องดีป่ะเนี่ยพวกสนับสนุนทีมชาติคุณเนี่ยแล้วคุณมา คุณมามา มาด่าอีกโอ้โหหนัก เมเจอร์ก็มานะครับรวมถึงนี่อะไรไม่รู้ครับ พี ที ที คืออะไรเนี่ยรู้ใจประกันภัยก็มา เอ โอ ที ก็มา โค้กก็มานะครับเกรซคืออะไรไม่รู้นะครับเล็กเหลือเกินสแกนสปอร์ตก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์นะครับเพราะว่าเป็นผู้สนับสนุนเสื้อกีฬานะครับสปอร์ตมอลล์นี่คืออะไรไม่รู้ ซูชิโร่ก็ยัง support ของเราเลยครับยามาฮ่าครับ ก็ยัง support ไมโลก็ support นะครับหมูไทยเบฟ ไอไทยเบฟเนี่ยก็คือหนึ่งในสปอนเซอร์วอลเลย์บอลหญิงด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่เขาบอกว่ามาช่วยที่นี่ด้วยซึ่งแน่นอนครับว่าการมาช่วยที่นี่เนี่ย มันก็ทำให้เงิน support ทางฝั่งของวอลเลย์บอล จริงๆไทยเบฟเนี่ย ไทยเบฟเนี่ยเหมือนกับว่าที่เขาถือ S อยู่ครับ คือ มันก็แปลกครับที่ไทยเบฟเนี่ย มีสปอนเซอร์เป็น S ใช่ไหมครับแต่ พอโลโก้ในวอลเลย์บอลชิงชิงแชมป์โลกเนี่ยเขาไม่สนับสนุนผมว่าที่ทางสมาคมเขาพูดว่าสมาเอ่อ ขอสปอนเซอร์ยากเนี่ยอาจจะเป็นไทยเบฟเนี่ยจะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับเพราะว่าเขามา support ซีเกมด้วยนะครับโอ้โห คือมัน มัน มันทำให้การจัดการแข่งขันกีฬาชนิดอื่นเนี่ยเสียโอกาสนะครับแล้วเขาบอกครับว่ามีคนพูดว่ามอเตอร์ จี พี เนี่ยได้งบพอๆได้งบน้อยกว่าซีเกมนิดหนึ่งไม่รู้จริงหรือเปล่าครับแต่งบ มอโต้ จี พี ไม่เคยดูเหมือนกันแต่ทำไมได้งบ เดี๋ยวผมขอค้นหาข้อมูลก่อนดีกว่าว่างบมอโต้ จี พี เนี่ยที่บุรีรัมย์เท่าไหร่ งบมอเตอร์มอโต้ ออโต้ <laughs> แต่ก็คงไม่เกี่ยวอะไรกับเอ่อทางฝั่งของซีเกมหรอกครับเพราะว่า งบแต่ละอย่างเนี่ยมันก็ต้องใช้ งบประมาณเนี่ยคนละแบบเหมือนกันนะครับเพราะไอ้นั่นเนี่ยมันเป็นการเซ็นสัญญาระยะยาวครับไอ้สี่หมื่นล้านสี่พันล้านนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ห้าปีเนี่ย ที่เซ็นสัญญาไว้ต่อเนื่องห้าปีเนี่ยครับมันก็ปีละโอ้โหปีละเกือบพันล้านนี่หว่า <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าคุ้มไม่คุ้มครับอาจจะทำให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์ที่แบบว่า มันเยอะก็ได้ครับเพราะมันไม่แข่งนี่ครับมันมันตีความยากครับไอ้งบซอฟต์พาวเวอร์มัน สมัยก่อนก็เลยไม่มีงบซอฟต์พาวเวอร์ยังไงล่ะครับเพราะว่ามันมันประเมินความสำเร็จเนี่ยยากครับ ที่ถ้าใช้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์นะครับซึ่งผมจะไม่ยุ่งนะครับผมเนี่ย ไม่อยากไม่อยากเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ <laughs> แหมนี่ครับท่านผู้ชมครับคือสิ่งที่ทำให้วอลเลย์บอลสาวไทยเนี่ยเสียโอกาสนะครับเยอะครับ นี่ครับแล้วสปอนเซอร์เนี่ยก็เสียโอกาสในการสร้างแบรนด์ที่ทำให้ พวกเขาเนี่ยดูดีนะครับโดยเฉพาะไอ้ภาพ ที่จุดอ่าโซนจุดคบเพลิงครับที่มีโลโก้มาแปะกันหลายนะครับมันทำให้เหมือนกับว่าความมีคลาสของการแข่งขันกีฬาเนี่ยมันเหมือนกับเกมโชว์ ที่ถ่ายทอดสด <laughs> ที่ ที่ถ่ายทำในช่องห้ามากกว่าครับที่ป้ายโลโก้เนี่ยมันเยอะ ไปไหนวะเนี่ย ที่จะฉายทาง จะฉายทางช่องอื่นไม่ได้ครับถ่ายรายการแบบนี้เนี่ยมัน สงสัยหรือเปล่าครับว่าทำไมเกมโชว์เนี่ยป้ายสปอนเซอร์เยอะขนาดนั้น ปัญหาคือเกมโชว์ดีๆเนี่ยมันไม่สามารถออกอากาศผ่านทางช่องอื่นได้เพราะว่า อย่างเช่นช่องสามเนี่ยมีสปอนเซอร์เยอะขนาดนี้ผ่านทางเกมโชว์ใช่ไหมครับจะมาพาดมาฉายช่องเจ็ดก็ไม่ได้เพราะติดโลโก้แต่เราเนี่ยสามารถดึงเกมโชว์ของญี่ปุ่นเนี่ยอย่างเช่นเกมโหดมันฮาเนี่ยครับมาฉายเมืองไทยได้เพราะว่าเขาไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรแปะในรายการเขารักษาสภาพของรายการเอาไว้เพื่อจะได้ส่งขายต่างประเทศได้ไงล่ะครับแต่เราเนี่ย โอ้โหเรียกว่าเยินครับ การจัดการแข่งขันที่มีสปอนเซอร์เยอะเนี่ยเหมือนกับรายการโทรทัศน์ที่มีสปอนเซอร์แปะเยอะเนี่ยเขาเรียกว่า รายการที่มันเยินแล้วนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับท่านผู้ชมครับ